お疲れ様です สวัสดีค่ะ Duanlatrip วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเล่นสโนว์บอร์ดยังไงให้ได้ไปเล่นฟรี ไปดูกันเลยค่ะ ปีนี้เช่นเคยค่ะ เรามาเล่นที่ลานสกีในจังหวัดชิกะนะคะ ที่แกรนด์สโนโออิบุคิยามะนะคะ ปีที่แล้วเราก็ได้รีวิวไปแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วก็วิธีการเดินทางสามารถไปดูคลิปเก่าได้เลยนะ ที่นี่ยังมีบริการขึ้นรถบัสฟรีจากสถานีไปถึงลานสกี เดี๋ยวจะแปะวันที่ไว้ให้ในคลิปค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะเล่นสโนว์บอร์ดหรือสกีนั้น เราต้องมีอุปกรณ์แล้วก็เสื้อผ้าก่อนนะคะ เสื้อผ้าเรามีอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเช่าแค่กระดานแล้วก็รองเท้า ส่วนหมวกแว่นตาแล้วก็ถุงมือก็นำไปเองนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีจริงๆ ก็สามารถซื้อได้ที่ลานสกีได้เลยค่ะ และอีกอย่างที่สำคัญในการเล่นสกีหรือสโนว์บอร์ดเราต้องไปซื้อตั๋วขึ้นลิฟต์ด้วยนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งหัดซ้อมหรือว่าเพิ่งเล่นเป็นครั้งแรกแนะนำให้เล่นในพื้นที่ต่ำๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งขึ้นในลิฟต์เพราะว่าลิฟต์มันจะพาเราขึ้นไปสูงมากอาจจะเกิดอันตรายแล้วก็บาดเจ็บได้ หลังจากที่เราวอร์มร่างกายแล้วก็ฝึกซ้อมกับลานสกีนิดหน่อยนะคะ เราก็มาแวะกินข้าวก่อน มีอย่างหนึ่งที่สงสัยว่าทำไมลานสกีถึงชอบขายข้าวคาเรใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะวันนี้เราก็เลยจัดเอบิเทมปุระคาเรนะคะ แต่ก็อร่อยอยู่เด้อว่าไม่ได้ แล้วที่นี่ยังมีโซลีหรือกระดานเลื่อนให้เราได้เล่นฟรี อุปกรณ์เล่นหิมะก็ฟรีเหมือนกัน และหลังจากที่เล่นเสร็จแล้วจะคืนตั๋วนะคะ ตั๋วสามารถแลกขนมหรือไอศครีมก็ได้ค่ะ หรือหากใครที่ไม่ทานขนมนะคะ ก็สามารถแลกเงินคืนได้ 500 เยน ค่าใช้จ่ายที่ไปเล่นรอบนี้นะคะ รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดรอบนี้ 9,800 เยน แต่ฟรีเพราะคนนี้จ่ายค่ะ ありがとうございました。